สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้สาลี่จะมารีวิวแป้งผสมรองพื้นที่สาลี่มีอยู่ในกรุตอนนี้นะคะ ก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ ตลับด้วยกัน มี counter brand สอง อันนะคะ แล้วก็มีในส่วนของราคาย่อมเยา สอง อัน ในเรื่องของแป้งผสมรองพื้นเนี่ยจะว่าใช้ยากก็ใช้ยาก จะว่าใช้ง่ายก็ใช้ง่าย เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยคอมเมนต์มาหาสาลี่อยู่เรื่อยๆว่าใช้แป้งผสมรองพื้นยังไงให้ไม่เป็นคราบให้ไม่ตกร่องรูขุมขนระหว่างวันนะคะ เดี๋ยวหลังสาลี่จะมาแชร์เทคนิคต่างๆ ซึ่งจริงๆก็ไม่มีอะไรมาก แต่ว่าวันนี้สาลี่จะมาพูดคุยถึงจุดเด่นแล้วก็จุดด้อยในแต่ละตัวที่สาลี่มีอยู่ณตอนนี้นะคะ ก็สาวผิวเข้มอย่างเราๆเนี่ยจะหาแป้งผสมรองพื้นดีๆ สักตัวหนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างยากสาลี่เข้าใจเวลาที่จะหาแป้งที่มันเหมาะเข้ากับผิวตัวเองเนี่ยก็บางทีต้องเดินไปที่เคาน์เตอร์แบรนด์อย่างเดียวเพราะว่าสีก็จะมีเยอะหน่อย แต่ว่าวันนี้สาลี่มีสองทางเลือกที่เป็นราคาย่อมเยามาให้ดูด้วยนะคะ เริ่มจากตัวที่แพงสุดไปตัวที่ถูกสุดละกันนะ ตัวแรกเนี่ยคือตัวที่แพงสุดเลยนั่นก็คือของ Laura Mercier ตัวนี้นะคะ เป็นรุ่น Smooth Finish Foundation Powder เอส พี เอฟ ยี่สิบ ยู วี บี แล้วก็ ยู วี เอ นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ ตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ได้มาที่ เก้าจุดสอง กรัมนะคะ เปิดมาด้านในเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ สีที่สาลี่ใช้อยู่ก็จะเป็นเบอร์สิบ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีพัฟมาให้นะคะ ตัวเนื้อพัฟเนี่ยก็ละเอียดใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวเนื้อแป้งเนี่ยข้อดีของเขาก็คือเป็นเนื้อแป้งที่ละเอียดมากนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะได้การปกปิดระดับน้อยไปจนถึงปานกลางนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆบิ้วให้เยอะขึ้นเขาเกือบๆจะเป็น full coverage ได้นะคะ ก็เป็นข้อดีของเขาก็คือเนื้อแป้งละเอียดสามารถบิ้วได้หลายๆชั้นก็ดูไม่หนาดูไม่แบบเยอะจนเกินไป แล้วก็เนื้อแป้งเบาด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็เป็นแป้งที่ไม่ drop ระหว่างวันจริงๆแล้วทั้งหมดที่สาลี่เอามาคุยในวันนี้เป็นแป้งที่ไม่ drop ระหว่างวัน เพราะว่าอย่างที่รู้กันเราเป็นคนผิวคล้ำถ้ามัน drop ขึ้นมานี่เขียวหมองไม่น่าดูเลยใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่สาลี่แนะนำตัวนี้เนี่ยมีสีค่อนข้างจะเยอะด้วยสำหรับแป้งลายนี้ของ Laura Mercier นะคะ ที่เมืองไทยเนี่ยเอาเข้ามาสีที่เข้มที่สุดน่าจะเป็นเบอร์ สิบสี่ สาลี่ใช้อยู่เบอร์ สิบ นะคะ แล้วก็ที่เมืองนอกมีสีเยอะกว่านี้อีกนะ เป็นแป้งที่มีสีเยอะมากๆ ถี่มาก เชื่อได้ว่าเพื่อนๆจะหาแป้งที่แบบพอดีกับผิวได้อย่างง่ายดายนะคะ ไม่ต้องลำบากใจมากสำหรับแป้งลายนี้จาก Laura Mercier ทีนี้มาถึงข้อด้อยของแป้งตัวนี้นะคะ ก็คือเขาไม่ค่อยคุมมันสักเท่าไหร่นะคะ จุดด้อยของเขาก็คือไม่คุมมัน ข้อที่สองก็คือราคาเขาอาจจะสูงไปสักนิดนึง แต่ว่าอย่างที่บอกแหละราคาแป้งเคาน์เตอร์แบรนด์มันก็อยู่ประมาณเนี้ยพันหก พันแปด อะไรประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ล่อไปถึง พันเก้าร้อยห้าสิบ เลยนะคะ ก็มีแค่นี้แค่จุดด้อยก็คือเขาไม่เน้นในเรื่องของการคุมมัน แล้วก็ในเรื่องของราคา แต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยก็คือสาลีชอบมากๆสำหรับแป้งตัวนี้นะคะ ทีนี้มาถึงตัวที่สองกัน ตัวที่สองเนี่ยเป็นของ Urban Decay ตัวนี้นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นตัวที่สาลี่มีนานที่สุดเลยก็ว่าได้ ชื่อรุ่นของเขาก็คือ Urban Decay Naked Skin Ultra Definition Powder Foundation นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ เปิดมาด้านในก็จะเป็นลักษณะแป้งครึ่งหนึ่งแล้วก็มีตัวพัฟครึ่งหนึ่งนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยสีที่สาลี่ใช้จะเป็นสี Medium Dark แล้วก็ Undertone Golden ข้อดีของแป้งตัวนี้ก็คือเขามีการแยก Undertone ด้วยนะคะสำหรับอันนี้ยังจะมี Undertone Golden Undertone เอ่อ Natural นะคะ เพราะว่าสีผิวของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน อย่างสีเข้มเหมือนกัน แต่ว่า Undertone ของสีผิวไม่เหมือนกัน บางคนขาวขาวอมชมพู ขาวอมเหลืองใช่ไหมคะ บางคนสีผิวเข้มก็เป็นอะไรล่ะ เข้มออกแดงนิดนึง หรือว่าเข้มออกแบบมีโทน olive ก็คือ undertone เป็นสีเขียวอะไรแบบนี้มันก็ไม่เหมือนกัน แป้งตัวนี้เขาแยก undertone ให้ด้วยนะคะ ฉะนั้นมันก็เป็นข้อดีข้อหนึ่งของแป้งตัวนี้นะคะ แล้วก็เนื้อแป้งตัวนี้เบามากเลยนะคะ ตามชื่อเลยก็คือชื่อ Naked Skin เวลาใช้มันก็จะเหมือนผิวๆมากๆสาลี่ชอบใช้แป้งตัวนี้ในลักษณะของการตบเซตทับรองพื้นอีกทีหนึ่งนะคะ บางคนจะใช้แป้งผงหรือว่าใช้แป้งอัดแข็งมาเซตรองพื้นนะคะ แต่ว่าสาลี่พบว่าลักษณะการใช้แป้งแบบนี้แป้งผสมรองพื้นที่มีเนื้อบางเบาเนี่ยมันจะทำให้รองพื้นอยู่ติดทนนานมากยิ่งขึ้น ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเจ้าแป้งตัวนี้นอกจากจะมีสีเยอะแล้วเนื่องจากว่าเนื้อแป้งเขาบางเพื่อนๆสามารถบิวได้นะคะ เอาไปตบซับระหว่างวันก็ไม่เป็นคราบ ใช้ยังไงก็ไม่เป็นคราบอ่ะตัวนี้ใช้ง่ายมากๆสำหรับแป้งตัวนี้นะคะ แล้วก็มาพูดถึงข้อด้อยของแป้งตัวนี้กันบ้างนะคะ ข้อด้อยของเขาก็คือแป้งตัวนี้จริงๆแล้วเคลมเอาไว้ว่าใช้ได้ทั้งแบบเปียกแล้วก็แบบแห้งสาลี่ชอบใช้แบบแห้งมากเลย แต่ว่าพอใช้แบบเปียกแล้วเนี่ยแป้งอ่ะมันจะเกิดอาการเป็นคราบแข็ง ที่ตลับนะคะ ไม่ใช่แบบเป็นคราบที่หน้านะ ก็คือแบบเราใช้พัฟแบบเปียกเนี่ยแตะไปใช่ไหมพอแตะไปปุ๊บแป้งมันจะด้านเลยอะเนื้อแป้งมันจะด้านเลย แล้วก็แบบ เวลานั้นก็ใช้ไม่สะดวกใช้ไม่ดีนะคะ ก็สาลี่ลองใช้แบบเปียกแล้วรู้สึกว่าไม่ work อันนี้คือข้อด้อยข้อหนึ่งที่เขาแบบเคลมเอาไว้แล้วก็ทำไม่ได้จริงนะสำหรับสาลี่ที่สาลี่ลองแล้วเนี่ย ข้อที่สองก็คือแป้งตัวนี้เนี่ยเขาไม่ได้เด่นในเรื่องของการคุมมันแล้วก็การปกปิด ถ้าเกิดว่าใครอยากหาแป้งผสมรองพื้นที่คุมมันแล้วก็ต้องการการปกปิดด้วยอันนี้เนี่ยเลี่ยงไปเลยนะคะ ก็ แค่นั้นเอง แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้แป้งบางเบานะคะ ใช้แล้วสบายๆ ใช้แล้วเหมือนผิวเนี่ยสาลี่แนะนำแป้งของ Urban Decay ตัวนี้นะ แล้วก็สาลี่คิดว่าคนผิวแห้งน่าจะชอบแป้งตัวนี้ด้วย เพราะว่าเนื้อแป้งเขาก็มีความชุ่มชื้นพอๆกันกับของ Laura Mercier คนผิวแห้งน่าจะชอบนะคะ เกือบจะลืมบอกราคาของแป้งตัวนี้นะคะ แป้งตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้ ร้อยสามสิบ บาทนะคะ แล้วก็ได้มาอยู่ที่ เก้า กรัมสำหรับแป้งตัวนี้นะคะ ราคาถูกกว่าของ Laura Mercier นิดหนึ่งนะคะ ก็ถัดมาจะเป็นแป้งของแบรนด์ไทยนะคะ อันนี้เนี่ยจะอยู่ในช่วงราวๆราคา แปดร้อยเก้าสิบ นะคะสำหรับแบรนด์ Paponk อันนี้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆจะได้มาอยู่ที่ แปด กรัมด้วยกันนะคะ เปิดมาด้านในก็จะมีกระจกให้นะคะ แล้วก็มีพัฟอยู่นะคะ แล้วเขาก็จะมีตัวกัน เป็นพลาสติกใสๆกันอยู่นะคะ แล้วก็จะมีเนื้อแป้ง อันนี้เป็นตลับที่สองแล้ว ตลับแรกที่สาลี่มีนะแตกไปนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตลับใหม่เอี่ยมเลย แต่ว่าสาลี่ก็ใช้อยู่เรื่อยๆสำหรับแป้ง Paponk เนี่ย ข้อดีของแป้ง Paponk เนี่ยก็คือเนื้อแป้งของเขาเนี่ยละเอียดละเอียดมากเลยนะคะ แล้วก็ข้อดีของแป้งที่เนื้อละเอียดก็คือเพื่อนๆสามารถทาซ้ำๆเอาไปตบซับระหว่างวัน หรือว่าจะบิ้วให้มันหนาขึ้นยังไงก็คือมันจะแบบมันจะไม่แห้งมันจะไม่แตกอะถ้าเนื้อแป้งมันละเอียดนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยเออสาลี่ลองใช้แล้วคุมมันกำลังดีนะคะ ไม่ได้แบบว่าแห้งจนเกินไป แต่ว่าก็ไม่ได้แบบคุมมันยาวนานตลอดทั้งวันอะไรนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของการปกปิดเนี่ยตัวนี้นะคะอยู่ที่ระดับน้อยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถบิวให้มันหนาขึ้นจนเกือบๆจะเป็น full coverage ได้นะคะ ก็เบอร์ที่สาลี่ใช้อยู่ยังไม่ได้บอกใช่ไหมเบอร์ วาย ศูนย์ สี่ นะคะ เป็นแป้งที่ค่อนข้างจะพอดีผิวทาแล้วแบบหน้าไม่วอกนะคะ แล้วก็เนียนเนียนไปกับผิวสำหรับแป้ง Paponk ตัวนี้นะสาลี่ทำรีวิวไปแล้วสำหรับแป้ง Paponk ตัวนี้ เดี๋ยวสาลี่ลิงก์วิดีโอนั้นไว้ให้ที่กล่อง info ด้านล่างนะคะ ทีนี้มาถึงข้อด้อยของแป้ง Paponk อันนี้ก็คือข้อแรกเลยเนี่ยสาลี่เพิ่งจะรู้มาว่าเบอร์ วาย ศูนย์ สี่ เนี่ยเขากำลังจะเลิกผลิตสาลี่รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าแบบไม่รู้สิถ้าเกิดเขาเลิกผลิตเนี่ยเบอร์ศูนย์สามเนี่ยมันมันใช้มันก็อาจจะวอกไปนะคะ มันก็เหมือนเป็นการลดทางเลือกให้สำหรับสาวผิวเข้มอย่างเราๆอ่ะใครที่สนใจแป้งตัวนี้นะก็ลองไปส่องๆดูแล้วกันสำหรับ Paponk เพราะว่าเดี๋ยวอีกหน่อยเขาจะเลิกผลิตเบอร์ศูนย์สี่แล้วนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายแต่ว่าไม่ท้ายสุดนั่นก็คือแป้งแบรนด์ไทยแบรนด์เจ้านางอันนี้นะคะ หน้าตาก็ไทยมากเลยสาลี่ชอบแบรนด์เจ้านางอย่างหนึ่งก็คือเขามีความเป็นไทย ก็คือเป็นของคนไทยแล้วก็มีคุณลักษณะเป็นแบบไทยๆไม่ใช่แบรนด์ไทย แต่ว่าพยายามจะเป็นแบรนด์เกาหลีอะไรแบบนั้นนะคะ แล้วก็ความน่ารักของเจ้าของแบรนด์เขาก็มีจริงๆแล้วเขาส่งแป้งอันนี้มาให้สาลี่รีวิวตั้งแต่ต้นปีที่แล้ว แต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยเขามีแค่เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองสาลี่ก็บอกว่าไม่สามารถรีวิวให้ได้เพราะมีแค่เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองมันไม่ตรงกับสีผิวของสาลี่นะคะแล้วก็เชียร์ให้เขาทำเบอร์สามออกมา สรุปเขาก็ทำเบอร์สามออกมาจริงๆ แล้วก็ส่งมาให้สาลี่ได้รีวิวกันนะคะ แป้งของเจ้านางอันนี้คือตลับที่สาลี่ใช้อยู่ในปัจจุบันนะคะ แป้งของเจ้านางเปิดตัวมาที่ราคา สาม ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็ได้มาที่ สิบ กรัมนะคะ แต่ว่าบางร้านเนี่ยที่เขาขายออนไลน์เขาจะมีโปรโมชั่นอยู่ที่ สามร้อย บาทใช่ไหมก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่แบบพอพูดถึงราคาสาลี่ก็แบบเฮ้ยมันเป็นแป้งที่แบบเออราคาต่ำกว่า ห้าร้อย เพราะว่าอย่างที่สาลี่เกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนแรกก็คือสาวผิวเข้มอย่างเราๆเนี่ยเวลาจะหาแป้งที่แบบสีเข้มๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเดินไปเคาน์เตอร์แบรนด์ใช่ไหมคะ อันนี้เป็นเบอร์สามสาลี่กำลังยุให้เขาทำเบอร์สี่อยู่นะ ก็ดีใจอ่ะที่เขาฟังเขาเรียกอะไรฟังความคิดเห็นของเราแล้วก็เอาไปปรับปรุงแบรนด์นะคะ เพราะว่าสาวๆไทยก็ไม่ได้มีแค่เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองนะ ก็มีเบอร์สามเบอร์สี่เยอะแยะไปนะคะสำหรับแป้งตัวนี้อ่ะมาพูดถึงข้อเด่นของแป้งตัวนี้กันบ้าง ข้อเด่นของแป้งตัวนี้ก็บอกเลยอยู่ที่เรื่องของการปกปิดนะคะ เพราะแป้งเขาเนี่ยได้การปกปิดที่แน่นกว่าทั้งหมดที่สาลี่พูดถึงมานะคะ ตัวนี้จะปกปิดได้มากที่สุดนะคะ เริ่มระดับแรกก็มาระดับปานกลางกันเลย ไปจนถึงแบบหน้าแน่นกันเลยนะคะ เพื่อนๆไปดูรีวิวของคนอื่นๆได้ ส่วนใหญ่เขาจะรีวิวในลักษณะของการแบบแต่งหน้าแน่นกับแป้งตัวนี้นะคะสำหรับสาลี่เป็นคนที่ไม่ชอบแต่งหน้าแน่นมากสาลี่ก็จะใช้ในลักษณะของการใช้แปรงแบบเนี้ย แปรงใหญ่ๆแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็แตะเขา ลักษณะแตะเขาแล้วก็วนไปให้ทั่วหน้า ขนาดใช้แปรงที่แบบใหญ่ๆแบบนี้สาลี่ยังได้การปกปิดที่ค่อนข้างดีเลยอะเพราะว่าปกติแล้วเวลาที่ใช้แปรงใหญ่ๆแบบนี้เราจะเสียการปกปิดไปสักนิดนึง แต่ว่าอันเนี้ยข้อเด่นของเขาก็คือในเรื่องของการปกปิด เนื้อแป้งอาจจะไม่ละเอียดเท่ากับแป้งตัวอื่นๆที่สาลี่พูดถึงนะคะ แต่ว่าด้วยราคา สามร้อย สามร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยสาลี่ถือว่าเขาทำได้ดีแล้ว ข้อเด่นอีกข้อหนึ่งของเขาก็คือเขาคุมมันได้ดีกว่าตัวอื่นๆที่สาลี่พูดถึงนั่นเอง ก็เป็นสองข้อเด่นๆนั่นแหละสำหรับแป้งเจ้านางนะคะหนึ่งก็คือการปกปิดที่ค่อนข้างดี ข้อสองก็คือเขาสามารถคุมมันได้ค่อนข้างดีทาแล้วไม่หมองระหว่างวัน จริงๆแล้วแป้งทุกตัวที่สาลี่พูดถึงในเทปวิดีโอนี้ก็ทาแล้วไม่หมองไม่เขียวระหว่างวัน ข้อดีข้อหนึ่งที่ไม่พูดก็ไม่ได้เพราะว่ามันเด่นมาเลยนั่นก็คือราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า สามร้อย บาทเนี่ยสำหรับสาลี่นะสาลี่ว่ามันโอเคมากนะคะ เป็นแป้งที่แบบใช้ไปเลยใช้โดยที่ไม่ต้องกังวล เพราะว่าหมดแล้วก็หาซื้อใหม่ได้โดยที่ไม่ต้องเครียดนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ย แป้งแพงๆมันหมดแล้วเรารู้สึกว่าโหต้องเดินไปเคาน์เตอร์อีกแล้วจ่ายเป็นพันๆอีกแล้ว แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็คือแบบว่า สามร้อย สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทใช้แล้วไม่เครียด แล้วก็สำหรับแป้งตัวนี้เนี่ยหาซื้อง่ายเพื่อนๆหาซื้อได้ค่อนข้างจะหลายที่มากๆเลย ถ้าเกิดจะเดินไปซื้อก็ที่ Eve and Boy เลยหลักๆนะคะ Sun Cosmetic นะคะ แล้วก็ร้านขายเครื่องสำอางต่างๆ ก็น่าจะมีนะคะ ลองไปถามหากันดู แล้วก็ออนไลน์นี่ก็เยอะมากสาลี่เห็นเขาวางขายตามร้านออนไลน์เยอะมากเลย เดี๋ยวสาลี่ลิงก์ไว้ให้ว่าแต่ละตัวหาซื้อได้ที่ไหนที่กล่อง info ด้านล่างนะคะ ข้อด้อยจุดหนึ่งที่สาลี่จะพูดถึงแป้งเจ้านางตัวนี้ก็คือถ้าเกิดว่าสาลี่แบบลงหนักมือไปเนี่ยมันจะได้การปกปิดที่ค่อนข้างหนามากนะคะ แล้วก็สาลี่เนี่ยเป็นคนที่เพื่อนๆรู้ว่าสาลี่เป็นคนที่ไม่ชอบอะไรหนาๆนะคะ ก็สาลี่ต้องระวังนิดนึง เพราะว่าอย่างที่บอกเวลาใช้สาลี่จะใช้คู่กับแปรงอันนี้ ถ้าเกิดสาลี่ใช้คู่กับแปรงพวกแปรงแน่นๆอย่าง เอฟ แปดสิบ เนี่ยสาลี่ว่ามันได้ลุคที่ค่อนข้างจะหนาไป แล้วก็ โดยส่วนตัวสาลี่ไม่ชอบแต่บางคนก็อาจจะชอบก็ได้บางคนเนี่ยเขาใช้แบบเปียกแล้วมันก็จะได้อะไรที่แบบหนาแน่นมากยิ่งขึ้นถ้าชอบแบบนั้นก็ทำได้แต่ว่าโดยส่วนตัวสาลี่ต้องคอยระวังมือนิดนึงว่าจะแบบไม่ให้ลงหนักมือจนเกินไปไม่งั้นมันจะดูหนาได้นะคะอันนั้นก็เป็นข้อด้อยที่สาลี่สรุปได้จากการใช้แป้งเจ้านางมานะคะแล้วก็สาลี่ใช้เบอร์ศูนย์สามก็โอเคสาลี่ใช้เบอร์ศูนย์สามใครที่ เอ็น ซี สี่สิบระหว่าง สี่สิบ สี่สิบสอง น่าจะใช้เบอร์ศูนย์สามได้ค่อนข้างดีนะคะสว่างกว่าผิวหน้าจริงๆเล็กน้อยแต่ว่าไม่เยอะจนเกินไปสามารถลง bronzer ตบทับแล้วก็ให้มันดูกลืนไปกับผิวได้สำหรับเบอร์สามนะคะก็โอเคมีแค่นี้สำหรับแป้งผสมรองพื้นที่อยู่ในกรุของสาลี่ในวันนี้ที่เอามาคุยกันนะคะแล้วก็ขอบคุณทางแป้งเจ้านางด้วยที่เป็นสปอนเซอร์สำหรับเทปวิดีโอนี้ให้สาลี่เอาแป้งอื่นๆมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะหวังว่าคงจะชอบถ้าเพื่อนๆชอบใจแป้งตัวไหนก็ลองเขียนมาคุยกันนะใครใช้แป้งอะไรอยู่ที่ถูกอกถูกใจแล้วชอบมากมายอยากจะมาแชร์ก็เขียนคอมเมนต์มาแนะนำกันเผื่อสาลี่มีโอกาสจะได้ไปลองซื้อใช้กันบ้างนะคะในอดีตเนี่ยเพื่อนๆเคยแนะนำแป้งหลายๆตัวที่สาลี่อยากลองเหมือนกันอย่างเช่นพวกแป้งมิทีนอะไรพวกเนี้ยแต่ว่ามันมีแค่เบอร์หนึ่งเบอร์สองเองสาลี่ก็แบบอ๋ออยากลองแต่ก็ลองไม่ได้แต่ว่าแป้งที่สาลี่เอามาคุยในวันนี้ก็มีสีสำหรับสาวผิวเข้มๆอย่างเราใครสนใจกำลังมองหาแป้งผสมรองพื้นตัวใหม่นะคะก็ลองไปเช็คตัวพวกนี้ได้ตามเคาน์เตอร์ตามร้านต่างๆนะคะเทปวิดีโอนี้มีแค่นี้นะคะถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจให้สาลี่มาแนะนำเทคนิควิธีการใช้แป้งผสมรองพื้นยังไงให้ไม่เป็นคราบให้ไม่ตกร่องให้ไม่ดูเป็นแป้งๆก็ตามไลค์บอกสาลี่มาแล้วกันเดี๋ยววันหลังสาลี่มีโอกาสจะมาทำให้นะคะจริงๆแล้วเป็นเทคนิคสั้นๆง่ายๆที่เพื่อนๆสามารถเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะโอเคมีแค่นี้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่เทปวิดีโอหน้าไปแล้วค่ะบ๊ายบาย